ผ้าโป๊ ผ้าโป๊ มันก็เลื่อนได้แหละมันฝืดเพราะมันเป็นรางโชว์เก่า
ไม่ต่อก็เลื่อนยาก มันไปได้แต่มันมายากอยู่ ต้องกระชากผ้าหลุดผ้าขาดหมด นี่ใช้อะไร ดับเบิลยู สี่ศูนย์ เออหันไปทาง
เป็นสันลานะจ๊ะ โอ้โห
ฝุ่น เอานี่ไหมเอานี่เช็ดฝุ่นก่อนไหม
เช็ดฝุ่น
คิดค่าเช็ด เพราะว่าผ้าแพง
เดี๋ยวไปเช็ดฝั่งนู้นก่อน
อุ้ยสกปรก ไหนจะดึงอีกทีดิติดไหม เนี่ยมันเออไม่มาเห็นปะ ไม่มาเห็นปะ ไหนดึงดิ
อืม
มันกว้างด้วยแล้วห่วงมันก็ใหญ่หน่อย ใหญ่กว่านิดเดียวเอง ถ้ารางเล็กกว่านี้แล้วห่วงขนาดเนี้ยมันก็น่าจะไปได้ อืมไปดูห้องโน้นห้องนี้ห้องนอน
ห้องนี้ขอดูอีก
เฮ้ยอุตส่าห์อัดวิดีโอ เห็นไหมอีกข้างหนึ่ง นี่
ฝุ่นลงพื้นเลย